ยาฮู Verdelite ค่ะ วันนี้มาอยู่กับเกมเบาสมองประลองปัญญา ทำไมฟังดูแล้วขัดแย้งกันนะ เกม Brain Out เกมไขปริศนา ที่เขาบอกว่า ถึงกับต้องควักสมองออกมาเลยเชียว <laughs> จริงเปล่านะ ไหนลองดูสิ คำถามแรก หาอันที่ใหญ่ที่สุด แอปเปิลผิด ถ้างั้นก็ แตงโม ถูก นั่นสินะ แตงโมมันใหญ่สุดในนี้เนาะ ต่อไป มีเป็ดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เดี๋ยวนะ ไอตัวเล็กๆนั่น ไม่ใช่ 9มีตัวปลอมมาอยู่ตัวหนึ่ง มีไก่ ใครอยู่สูง ใครสูงที่สุด สูง สูง โอ้ย ที่บอกให้เอาสมองออกมานี่หมายถึงว่าให้ทิ้งไว้เลยใช่ไหม อันที่ต่างจากเพื่อน เอ๊ะ ไม่ถูก ไม่ถูก อะ ลากได้ด้วยเหรอ งี้ก็ได้เหรอ เอ้ย next อันไหนเหมือนกับ กรงเล็บ ที่เจ้าแมวกางออก มีด้วยเหรอ ไม่เห็นมีเล็บสักอันเลย เอ้า ยังไง <laughs> ไม่เห็นเข้าใจเลย มีสามเหลี่ยมอยู่กี่อันในห้าเหลี่ยมอันนี้ เอาอันใหญ่อะเนาะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไป สี่ อันเล็ก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวนะมันต้อง 10 11เดี๋ยวหาว่า Verdel ตกคณิต เอโต หาไฟกองใหญ่ที่สุด เอ๊ะ แค่จะลากเฉยๆแบบนึกว่าเหมือนแตงโมวันที่แล้วอ่ะ คนจิก้าย อันนี้เหรอ ยิ่งมากยิ่งดี โอเค ตัวเลขที่อยู่ใต้รถที่จอดอยู่คือเลขอะไร 8 15 27 20 ไม่ใช่ละ มัน 20 มันลดลงนี่ มันก็จะ ไม่ใช่เลขอนุกรม <laughs> You are genius. Nope. คุณจะให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่ เอาไปเต็มเลย เอาไว้เลททีหลังนะ ขอบคุณครับ เอโต ปลุกเจ้านกฮูกให้ตื่นสิ จิ้มอะไรก็ไม่ได้ ลากก็ไม่ได้ พระอาทิตย์ลากได้ ลากออกได้ด้วย <laughs> นกฮูกก็ตื่นกลางคืนไงก็เลยคิดว่า <laughs> หาอันที่คุณกินไม่ได้ กล่องก็กินไม่ได้นะ อะ แล้วอันนี้หยิบออกได้เหรอ ลัง ยังไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลย มากันต่อ คุณจะต้องชนะเกมนี้ มันแพ้อยู่แล้วนี่นา ใช่ไหม อันไหนก็แพ้อะ โอ้ย <laughs> เราโกงแล้วเหรอเนี่ย เอานิ้วจิ้มพร้อมกัน ก็ได้เหรอ ยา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 ย กติกาจริงมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ คุณโกงหรือเปล่าใช่ หาสีที่มืดที่สุดบนสกรีนนี้ หน้าจอนี้ สีที่มืดที่สุด เวลาคิดโดยเอาสมองออกไปนั้น คือสีดำ นั่นไง <laughs> นับเส้นผมสิ อันนี้ Verdel แอบโกงนิดหน่อยเพราะว่าเห็นใน <laughs> หน้าตัวอย่างเกมตอนจะโหลดเกม <laughs> ไหนดูซิให้เจ้าลูกเป็ดดื่มน้ำ โซเดสเน่ <laughs> ก็พาไปหาน้ำ เฮ้ เฮ้ มาสักอะ งี้ก็ได้เหรอ คุณเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาสมองออกไปเพื่อให้ตอบให้ได้ <laughs> เอโต หาอันที่คุณกินได้ เอ๊ ลากได้เหมือนเดิม กินได้เหรอ <laughs> โอเค มันก็ดูสนุกดีอยู่นะเนี่ย คงจะใช้ฟังก์ชันหลายๆอย่างของ การสัมผัสหน้าจอ ถ้าใครสนใจลองไปโหลดมาเล่นได้เลยนะคะ กับเกม Brain Out แล้วเจอกันในคราวหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะ โซเรจามาตะเน่ บายบาย